ก็มาดูรถ ผมอีกเช่นเคยแต่เป็นรถเก่าผมนะครับ ที่เคยได้แชมป์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นซูเปอร์ ที่ผมพาได้แชมป์มาแล้วนะครับ อยากให้ดูรถที่เราสร้างเองดีกว่านะครับ เป็นยังไงแล้วก็พาไปเจาะรายละเอียดดีกว่า ไปครับ อันนี้เป็นรถเจ้าซูเปอร์นะครับ ซึ่งวางเครื่อง สองพัน เทอร์โบ ให้พี่ท็อปดูแลนะครับก็เนี่ยพี่ท็อปเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ดูแลตรงเนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะผมได้แชมป์เลย
ใช่ครับ
ตอนที่เรามาเรา setting ค่อนข้างทำงานหนักเหมือนกันเนาะ กว่าจะลงตัวกว่าจะไปสู้กับเขาได้
ใช่ครับ ใช่
และที่สำคัญเนี่ยเรา sprint race เนี่ยทั้งหมด
ยี่สิบรอบ
โดยประมาณรถเราจบแล้วก็วิ่งได้ดีด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นกล่องอินเตอร์นะครับ ที่ไว้สำหรับดักลม
อ่า
คือเราจะมีฝากระโปรงครอบอีกทีหนึ่งครับ มันจะแบ่งช่องลม มันจะมีช่องลมหม้อน้ำเข้ามา
ที่ดักเข้ามา
แล้วก็ช่องลมอินเตอร์ที่ออกไปครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอากาศอย่างที่บอกว่าก็ใช้หลักพลศาสตร์เดียวกันนะครับ ก็คือเข้าไปปุ๊บแล้วก็รีดอากาศออกเข้าไปข้างบน เพื่อให้ทำความเย็นเข้าไปที่เครื่องด้วย แล้วก็รีดอากาศออกไปด้วยนะครับ แล้วก็เราก็วางเครื่องค่อนข้างที่จะเตี้ยนิดนึงเข้าไปข้างในหน่อย แล้วก็ทำค้ำขึ้นมา ทำไมค้ำมันต้องหลายอันเนี่ย
เพื่อให้รถมันนิ่งขึ้นนะครับ ตอนเลี้ยวอย่างเงี้ยครับทำให้รถมันไม่สั่นมาก
เจาะลึกของเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบ อันนี้จะเป็นยังไงบ้างพี่ท็อปนะ
อันนี้จะเป็นเครื่องสี่สูบครับ
สี่สูบ อันนี้ปลั๊กปลั๊กไฟ
สองพันเทอร์โบ
ใช่ไหมปลั๊กที่จานจ่ายไฟ
ใช่ครับ ใช่
อันนี้คือเทอร์โบ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นอินเตอร์
ใช่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นฝาอากาศที่ที่ดูดดูดอากาศเข้าไป
จากนั้นน่ะ
แล้วก็จะอัดความเย็นเนี่ยเข้ามาทาง ไอ ดี ไอ ดี ก็จะไปจุดระเบิดอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยแต่ท่อคันนี้พอเทอร์โบปั่นออกมาเนี่ยมันค่อนข้างสั้นมากเลยนะ
ใช่ใช่สั้นมาก
ออกมาแค่ตรงนี้เอง ระบบเชียร์เกียร์มันก็ชนมันก็ชนอยู่ตรงนี้
เกียร์ใช่ใช่ครับ
หก speed นะครับ เป็นเกียร์ sequential นะครับ เป็นเกียร์รถแข่ง ตอนนี้น่าจะมี cam ด้วย
มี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 
เพราะว่าตอนรอบต่ำมันนั้นแต่องศาอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าที จริงๆแล้วเนี่ยมันเราใช้กล่องกล่องของลิงก์
ครับมีมีครับ ใช่ครับ มันจะเป็นกล่องของลิงก์แล้วอาจารย์ญี่ปุ่นเขาจะเป็นคนจูน คน setting คนปรับจูนอะไรครับ
เราโยนไฟล์ให้เขาใช่ไหมพี่ท็อป
ใช่ ก็ก็กับเหมือนกับว่าเราจะรีโมทกับเขาอ่า เหมือนกับว่าจูนผ่านออนไลน์ครับ ถ้าเกิดว่ารถเรามีติดปัญหาอะไรขึ้นมา ผมก็จะเป็นคน direct กับอาจารย์ซาไกแล้วเขาเช็คว่ารถเราเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาจะเป็นคนปรับแต่งทุกอย่าง
เราไปดู ช่วงล่างเบรกตอนนี้เราใช้ Tein ใช่ไหมแล้วก็เบรก เอ พี แต่เบรกค่อนข้างใหญ่เป็นเบรกรถแข่งเลยนะครับทำเพื่อแข่งซึ่ง
ครับ ใช่
setting จริงๆค่อนข้างยากนะ Supra เนี่ยจะบอกว่าด้านหน้าค่อนข้างยาวหน่อยนะครับน้ำหนักจะไปด้านท้ายก็เซ็ตน้ำหนักค่อนข้างที่จะ
แล้วก็
ห้าสิบ ห้าสิบ เวลาเดินคันเร่งหรือเบรกเนี่ยครับเวลาถ่ายเทน้ำหนักเนี่ยสำคัญมากรถแข่งมันจะได้ balance ได้ดีเราไปดูข้างในต่อดีกว่าป่ะพี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ระบบเกียร์เป็นหก speed
หก speed ครับ sequential ใช่แล้วก็
นะครับเป็น sequential แล้วพวกนี้ระบบน้ำมันหมดเลย
ส่วนนี้จะเป็นระบบของ Engine นะครับ แล้วก็พวกระบบไฟจะมีตัวนี้จะเป็น rain light ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็น wiper ปัดน้ำฝนนะครับ ส่วนโซนเนี้ยจะเป็น Control Steering Wheel นะครับ
พวงมาลัยปรับให้มันเบาแล้วก็แข็งขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มความแม่น
ใช่ครับพวงมาลัยครับ ใช่ครับ ส่วนโซนเนี้ยจะเป็น
อันนี้แพท อ่า
เอ บี เอส นะครับ
ระบบเบรกเลยก็ปรับได้เหมือนผมนะครับน้อยมากนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีวอลมี
ใช่ครับ
traction
traction แล้วก็ pit limit
speed limit นี่อยู่ประมาณหกสิบ
ส่วนตัวนี้จะเป็นเบรก balance balance เพื่อความสมดุลว่านักแข่งแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน อาจจะชอบอ่าหน้ามากกว่าหรือหลังมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืมฝั่งนู้นก็จะเป็นการถ่วงน้ำหนักตามกติกาใช่ไหมพี่แล้วก็มีถังดับเพลิงนะครับโอเคข้างหลังก็เป็นถังน้ำมันนะครับมีอะไรที่คิดว่าพิเศษกว่าที่เราทำนะหรือว่าเราวางเครื่องได้พอดีถึงว่ามันวางยังไงอะไรเงี้ย
การถ่วงน้ำหนักใช่ ปีที่แล้วอ่ะเราค่อนข้างที่จะทำงานหนักพอสมควรกว่าที่เราจะคว้าแชมป์มาได้คันนี้ครับ
อืมเหนื่อยนะ
อืมเหนื่อยเหนื่อยมาก
พอเริ่มจากเริ่มต้นเลยจริงๆจะบอกงี้ผมโคตรชอบเลยนะว่ารถเป็นรถที่เราสร้างขึ้นมาเองแล้วเราก็ไปแข่งกับเขานะ
ๆใช่
ตั้งแต่ที่มีโครงวางเครื่องวางเกียร์ให้มันชนกัน
มัน อืมก็มันเป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่เราสร้างขึ้นมาเองแล้วก็เราสามารถสู้กับรถโรงงานได้อืม
อืม วันนี้ก็พามารีวิวปกติจะรีวิวรถบ้านวันนี้ก็มารีวิวรถแข่ง <laughs> มาดูกันบ้างเก็บไว้ดูนะครับก็ฝากเผื่อที่บ้านก็อยากดูนะครับฝาก วี เอ็ม Auto Channel นะครับไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย